ดอกไม้ที่ ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยเมื่อใส่ใจกัน ได้ถามบ้างไหม ว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ มีคนที่พรากมา อำลากิ่งก้านใบ แล้วสุดท้ายมาร้องไห้บนจากกัน มันดูมันเป็นสูงๆไป ลด ลงไปอีกหน่อยสิ ดอกไม้ที่เห็นว่ามันดูสวยเมื่อใส่ใจกัน ใครอะ คาราเมลคือใครอะ มาแล้วมาแล้ว <coughs> ทีนี้แหละมั้ง ผมไม่ได้โกงไพ่นะเมื่อวานผมไม่ได้โกงไพ่ ผมเสียเสียเงินก็เลยกลับบ้านก่อนเลย อยู่ในช่วงกักตัวนะครับ แต่เมื่อวานไปตรวจมาแล้วโอ้เมื่อวันก่อนไปตรวจมาแล้วตอนนี้ผลก็เป็นลบนะครับเป็นลบไม่ติดเชื้อแต่ก็กักตัวสิบสี่วัน สิบสี่หรือยี่สิบเอ็ดวันสิบสี่วัน ขอบคุณนีโนกลางด้วยขอบคุณครับ แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนึ่ง เจอพี่สิงห์ตองเคแหละ ห้าเท่าอ่ะ คิดถึงทุกๆคนนะครับ สวัสดีหนึ่งหมื่นสี่พัน เดี๋ยวไปตรวจซ้ำครับ เดี๋ยวไปตรวจซ้ำเนาะ โอเค ดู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 ก้อนคำออกไปข้างนอกแล้วควัดประตูออกไปเมื่อกี้ save ไฟครับ save ไฟกันทุกคนเลย หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลานานๆจากวันนั้นที่เราต้องไกล อยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแล เธอนี้ทุกวันและมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะคนที่อยู่ทางนั้นคนตรงนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบ เธอ เฮ้ย ขอบคุณมากหมุนจากซอฝนครับ ขอบคุณพี่อัญชิสาด้วย ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังนะนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่เธอมาเจอก็แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวจะไม่สบายเท่านั้น เท่านั้น ขอบคุณนะซอฝนกับอาเจ๊จ๋าด้วยนะครับ ขอเพลงเข้ามาได้ครับผมจะจัดประมาณท่อนสองท่อน ฝนตกไหมที่แปลว่าเปียกนะ ขอบคุณเจ๊ฝนด้วยครับ ไม่กูด คุณช้างจากพี่จ้าจ๋าด้วยนะครับ หมดข้อหรือยังครับหมดข้อหรือยังขอบคุณกล่องของขวัญด้วยขอบคุณสุขสันต์วันสงกรานต์ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างไฟและน้อวันนี้ <laughs>